กลับสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะเพชรศิราชาแนวนะคะทางช่องของเราก็จะอัปเดตผลหวยฮานอยทั้ง3หนอยนะคะฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย v i p ทุกวันนะคะและก็อัปเดตผลหวยลาวทุกงวดด้วยนะคะยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ